ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุอ้าวขายดีขายดีแล้วเจริญเจริญเด้อ
ครับ
แข็งแรงด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่สู่ทุกคนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนครับผม มื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้องครับ ไปซื้อของมาใส่บาตรครับพี่น้อง อันเพราะว่าสิเฮ็ดบุญจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นหยังผมบ่ได้ใส่บาตรโดนแฮงเนาะก็เลยมีถือโอกาสได้ตื่นแต่ดึกเลยอ่าไปหาซื้อของมาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ พระก็บ่ทันมาดอกครับ แต่ว่าก็ท่าก่อนเนาะพระเพิ่นมาเพราะพระบวชใหม่ก็ สามสี่ องค์เนาะ หลายกว่าเก่า อากาศก็ดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องครับ เพราะว่า <laughs> ในรอบหลายหลายเดือนนะที่ผม ได้อ่าใส่ บาตรเนาะบ่แม่นว่าอิหยังพี่น้อง เวลาเรา เฮ็ดงานเมื่อยมันตื่นสวยจักหน่อยก็บ่สวยดอกเจ็ดโมงเนี่ยพี่น้อง เจ็ดโมงก็บางมื้อมันก็ เลทๆไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันร่างกายมันอ่อนเพลียเวลามีลูกค้า แต่เราก็ อ่าหาเวลาเนาะพี่น้องเนาะอยากใส่บาตรมื้อนี้ก็ มีคนมาขายเต่าให้นำเนาะพี่น้องเนาะก็เลยซื้อไว้ซะบ่แม่นซื้อมาผัดเผ็ดเด้อพี่น้อง ซื้อมาไว้เลี้ยงนี่แหละพี่น้องเลี้ยงแล้วอะ กันหาเวลาได้ก็จะเอาไปปล่อยอยู่ในอ่างเนาะพี่น้องเนาะอ่างเขื่อนอ่า ใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะพอสิได้บุญ เพราะว่าเขาจะเอามาให้แล้วก็เลยซื้อไว้ อากาศก็ แดดได้พี่น้องมื้อนี้แดดแหน่จักหน่อยอาจจะบ่หนาวปานใดเนาะพออยู่ ส่ำนี้ตอนกลางคืนก็สิหนาวเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าพระมาพี่น้องครับ จักหน่อยเพิ่นก็มาเนาะครับเนาะ เตรียมสิ่งเตรียมของไว้ พระอาจสิมีห้าองค์ประมาณนี้แหละ เอาถ่าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าพระมาเพิ่นก็สิมาทางนั้นแหละครับ ทางบุญ เพราะว่า วัดเพิ่นก็อยู่ทางนี้ครับวัดก็ วางบ่โดนนี่ก็มีกฐินลงมาโอ้ บักหลายแสนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สร้างวัดสร้างว่าใหญ่เป็นวัดป่าครับ อันพี่น้องแวะมาก็แวะมาได้ครับพี่น้องครับวัดนี้เนาะ หลวงพี่หลวงเอ่อพ่อเพิ่นใจดีครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นมาครับเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมาใส่บาตรนำกันครับอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม อันนี้เป็นของใส่บาตรครับพี่น้องเนาะ มีอิหยังล่ะบ่จักผมก็บ่รู้คือกัน ถามแม่ค้าว่าพระมักแนวนี้ก็เลย ใส่แนวนี้เลยพี่น้องครับ ขนมขนมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าผมก็เป็นคนแบบ บ่ค่อยได้ใส่บาตรแล้วก็บ่บ่เคยนะพี่น้องมันมันบ่เคยมันบ่ชินนะส่วนมาก ส่วนมากบ่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่เมืองเนาะส่วนมากคันว่าอยู่ในกรุงเทพก็ใส่ ซื้อข้าวถุงแล้วก็ใส่ป้อนไปเลยเนาะ อันนี้ครับบรรยากาศหน้าร้านพี่น้องเอ้ยตอนเช้า ครับ
ไปมัน ตั้งใจเด้อ
ครับ
โยมมารับพรด้วยกันเด้อนั่นน่ะ เออมา นั่งกันนั่นมาเร็ว นานๆได้ใส่ทีนึง
ครับ
เออได้ต่อบุญต่อผลเทวดาก็จะได้มาอนุโมทนาบุญกับเรา ร้านเราจะได้ขายดีขายดีเออ
ครับ
ลูกค้าเข้าเยอะๆจะได้เหนื่อยๆนิดนึง อ้าว ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสวิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวา
ทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุอ้าวขายดีขายดีนะเจริญเจริญเด้อ
ครับ
แข็งแรงด้วยบูโน่ไปกับลูกตาไหม
ครับพี่น้องครับ อนุโมทนาบุญนำกันเนาะครับเนาะ ว่าพระเพิ่นก็ใส่แล้วแหละพี่น้องใส่แล้วแหละเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง อ่าเต่าพี่น้องครับเต่าที่ผมซื้อไว้มื้อนี้ เพราะว่าก็สิต้นมันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดแนวกินเล่าก็ได้เพราะอย่างนั้นก็ได้เราก็จะบ่มีเงินแหละเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิบ่มีเงินนั่นแหละ จังได๋เอามาขายเพิ่นก็ได้เขาบ่อยากเฮ็ดบาปกับคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งเต่านำกันพี่น้องเอ้ย เต่าเป็นเต่าอ่าเต่าใบจากเนาะที่เพิ่นเอิ้นกัน นี่ครับพี่น้องครับนี่คือเต่าใบจากเนาะที่เพิ่นเอิ้นกัน ผมก็บ่ฮู้ดอกว่า <laughs> เราสิมาเราคิดว่าร้านอาหารป่าอาจสิมีเต่าตะพาบนั่นนี่หลายอย่างเนาะแต่ว่าผม บ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะมันก็ แต่สิตนนะ เป็นมื้อนี้ก็เป็นมื้อดี ที่มื้อเฮ็ดบุญเนาะใส่บาตรใส่หยัง เป็นเต่าน้ำพี่น้องครับ เต่าน้ำเอิบ เอาเลี้ยงอยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้ยกระดองพี่น้องกระดองบาดมัน เป็นเต่าน้ำพี่น้องเอ้ยเอา อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเฮ็ดซื้อมานะ ไว้เลี้ยงแล้วก็ส่ำหนึ่งก็จะไปปล่อยอะพี่น้องครับ หาเวลาได้มื้อหยุดผมก็สิไปปล่อยอยู่ในเขื่อนนั่นแหละ ให้มันอยู่ในบ่อนอ่างน้ำใหญ่ มันอาจสิ อ่าแบบว่า หลบตาคนจักหน่อยคนบ่เห็นแหน่ เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับวันนี้ก็ รถก็บ่ค่อยหลายเป็นมื้อวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะวันอังคารวันที่สาม อันนี้ก็เป็นก้าเบี้ยดอกไม้ครับพี่น้องครับ <laughs> บ่พากันบ่มีเวียกก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วพี่น้องครับ หญ้ายุงก็บ่ทันได้ตัดพี่น้องครับถ้าแก้หลายอย่างหลายแนวเนาะ ให้มันทันปีใหม่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศในร้านๆเนาะ เป็นร้านแบบว่าเออ บ้านๆเนาะพี่น้องเนาะหากินง่าย อ่า รับได้ทุกชนชั้นครับพี่น้องครับแนวกินบ่ค่อยแพงเนาะ แบบว่าเฮาอยากรองรับอ่าคนผู้เพิ่นได้รายได้น้อยเนาะเออเพราะว่าทุกมื้อนี้ คันเพิ่นเห็นร้านใหญ่ๆเออ เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามากินได้คนอืมบางคนเพิ่นอันนั้น บ่ค่อยมีรายได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่ขึ้นข้างบนนี่ก็มีร้านหลายร้านเนาะพี่น้องครับ แต่แล้วแต่ ลูกค้าสิเลือกกินเนาะพี่น้องเนาะ รสมือกันการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ มันขึ้นกับความใส่ใจเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่ว่าผมก็ บ่แม่นเว้าให้เจ้าของย้องเจ้าของนะพี่น้อง ว่ามาเฮ็ดกับข้าวผมก็ ต้องกลั่นตรองก่อนนะพี่น้องเนาะก่อน สิเอาออกไปให้ลูกค้า พี่น้องครับอันนี้ก็เป็นเวลาเกือบแปดโมงแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตสิเตรียมสิ่งเตรียมของนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้บ่ได้แน่ก็ขอให้ได้จักพันสองพันก็โอเคนะพี่น้องเนาะ พอให้โอนให้พี่สาวเพิ่น <coughs> เพราะว่าตั้งเป้าไว้แต่ละมื้อก็ตามลูกค้าเลยครับเบิ่งมื้อนี้คือเป็นเงียบๆเนาะ ก็ถ้าเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่ามีหน่อยมีหลายส่ำใดเดี๋ยวผมอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องขออนุญาตติดตามบ่าวก้องไว้ในเด้อครับให้กำลังใจบ่าวก้องกับสาวนุ้ยเด้อครับเด้อ มีโอกาสจังใดผมก็ตอบแทนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เป็น เอฟ ซี บ่าวก้องที่ให้กำลังใจบ่าวก้องตลอดมานะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ผู้ใดที่เพิ่นบ่ได้แบบว่าเออ รู้จักบ่าวก้องเนาะเพิ่นก็ เวลาเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ต้องหาเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เออเบาอันนี้เพิ่นเป็นแนวใดเนาะ ตัวจริงนะ ถ้าใครเห็นตัวจริงก็สิรู้ว่าเออผมเป็นคนแบบ อ่าเป็นแบบ เว้ามาก็เว้าตรงๆแบบเป็นคนที่แบบ นอบน้อมเอาบ่แม่นเว้าเว้าตัวจริงนะผมเป็นคนนอบน้อมเลยนะครับ ถามผู้ใดก็ได้ถามเมียว่าก็ได้ นับแต่เมียผมยังสิกราบจังเทื่อก็ได้ ยามเขาเจ้าอยากให้ ต้องกราบไว้ก่อน <laughs> บ่แม่นอิหยังครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นแหละครับผัวเมียก็ได้ชีวิตคู่เนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเดี๋ยวไปหาเตรียมของนำกันครับเพราะว่าผมก็สิเตรียมของขายเดี๋ยวมื้อแลงอัปเดตอัปเดตใหม่เนาะพี่น้องเนาะอัปเดตการ อ่า ขายของมื้อนี้หรือการใช้ชีวิตในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยที่ให้การติดตามรับชมบ่าวก้องนะครับเนาะ